เห็นอะไรไหมครับ คือถ้าเรากลับมาไม่ทันเที่ยงคืนแล้วพลังงานใกล้หมดเราจะนอนไม่อย่างพอแล้วพลังงานเราจะน้อยไอ้บ้าจะอิงตามความจริงทำไมเนี่ย ต้นไม้ละ เอ้าไม่มีวะแล้วทำไมมันขึ้นตรงนี้วะ ได้ทองแดง แค่เนี้ย อ่านเท่าไหร่นะ ฐานหนึ่งนี่ อ๋อมันโอ้โหมันได้แค่ทีละสอง ไม่ใช่มัน ทีละตรงนี้ โอ้โหพลังงานหมดละ นี่แค่รดน้ำต้นไม้นะเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรละ เอาจริง ไปวันนี้เราจะไปที่กิว ไหนวะกิว นี่ไง โซอี้ นี่ไงคนที่เรายังไม่เจอ คุณคือ farmer คนใหม่ใช่ไหมคุณเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นฉันเคยเล่นกับ เพื่อนของฉันที่ตรงนั้นน่ะ เคยโซอี้ หนึ่งคนแล้วก็ เยอะวะข้างบนนี่เยอะวะ คือที่ผมพูดว่าจะไปกิลหรือว่าไปที่ quest เมื่อกี้คือ แป๊บหนึ่งพักแป๊บหนึ่งเรามาหาคน ranger เดี๋ยวนะเราไม่เคยเจอคนนี้เหรอ โอ้ hi there เคยเจอแล้วนี่ ข้างบนโอ้โหเข้าไปข้างบนละ นี่ไงบลีหรอที่เราไม่เจอโอ้ you คือ new farmer ฉันกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับคู่แข่งที่มีศักยภาพคืออะไรนะ Nothing worry about ดูเหมือนไม่ต้องมีอะไรกังวล อ๋อหมายถึงเขาเป็นเจ้าของไร่องุ่นตรงนี้เหรอ ก็อีกคนหนึ่งที่แลบนะครับ กับตรงนี้ มีใครที่เราไม่ได้เจอในแลบด้วยเหรอ เฮ้ย นี่ไง ลิง โอ้โห ไหนบอกว่าอยู่ที่ ดำน้ำวะ Hi you keep driving a try yet คุณได้ลองดำน้ำหรือยังอะ ดำแล้วลิง อ๋อท่าเรือเหรอเครื่องที่ท่าเรือเหรอ มันเป็นเทคโนโลยีที่เก่ามากอะ หมายถึงไอ้หุ่นยนต์ที่อันนั้นอะนะเก่ามาก อ๋อไม่ใช่เขาหมายถึง ไอ้นี้แน่ๆที่เขาบอกว่าเก่าอะ ว่ามันจะมีใครบางคนสร้างเกาะนี้ขึ้นมากัน แล้วก็ไปที่ซ็อกเก็ตเพนตรงนี้อีกนะครับ มีคนที่เรายังไม่เคยเจอ สวัสดี Luke May I help you? My name is Luke. Treasure in my ฉันชื่อลุค เอ๊ะ เราเคยเจอลูกแล้วนี่ อ๋อ เรายังไม่เคยเจอแต่ เรารู้จากอลิส ที่อลิสพูดว่าจะอยากจะเปิดแบบ ที่ขายแบบนี้เหมือนลูก พบแล้วมั้งเนี่ย Stranger เนี่ย คนที่ไม่รู้จัก โอเค เรา กลับไป ส่ง quest ก่อน นี่ไง ที่เราต้องส่ง quest อะ มี cutscene ขึ้นเลยแสดงว่ามันต้องมี เนื้อเรื่องสำคัญอะไรบางอย่าง กีล่า expecting to เรารอคุณอยู่กันนุล่า คุณทำได้ดีเลยที่กำจัด monster เหล่านั้นอ่ะ มาเริ่มการเข้ากิลกันเถอะ ไหนไหนมันต้องทำยังไงนะ เฮ้ย มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ได้ปะมาร์ค ตรงนี้ก็มีคน เซนจา and the way you never let begin Kira and Forest Mark และนั่นคือเหตุผลที่คุณไม่เคยเดิมพันกับคีระและ คือเขาด่ามากว่า เจ้าโง่มาร์ค แน่นอนแน่นอน ฉันจะทิ้งเหรียญไว้ตรงนี้นะคีระ แต่ไม่ได้คาดหวังการอะไรเนี่ย คลาดที่จะดึงมันออกมา ทำไมคุณยังแน่ใจเรื่องนี้คีระ กิลาคีล่าหรือว่า Garen Rake got thought more monster than you did Garden Lake ฆ่าสัตว์ประหลาดมากกว่าที่คุณทำได้ในเดือนแรกนะมาร์คดังนั้น ชิปมัน คือส่งมันไปขายเหรอ An object before that มีข้อโต้แย้งอะไรก่อนที่เราจะเริ่มไหม Another Greenhorn อีก Greenhorn ฉันยังไม่รู้จักเด็กคนนี้ด้วยซ้ำมามาร์ค จาโอดัน and what's this คือเขากำลังบอกว่า เออ นี่คืออะไร ชาวนาจะมาเป็นนักผจญภัยเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามสิ่งที่คุณต้องการได้เลยคีระมันเป็นแบบสาขานี้มันเป็นของคุณนี่ อะไรประมาณนี้เหรอ ขอบคุณมาก จีโอดัน I appreciate it Mark bring me the sword Mark เอาดาบให้ฉันหน่อยสิ อ่ะ เอาไป Thank you big boy หรือว่าเราจะได้ดาบนั้นเป็นของรางวัล พร้อมหรือยังกันโดล่า พร้อมแล้วครับ เอาวะ แต่งตั้งนักผจญภัย Do you wish to become a member of the guild? คุณต้องการที่จะเป็น member ที่กิลด์ไหม I have the only rule you must to upon ฉันมีกฎ3ข้อที่คุณจะต้องรักษาไว้ First ข้อแรกจะต้องปกป้องมนุษย์จากปีศาจทั้งหลายด้วยดาบเล่มนี้ ข้อที่2ต้องช่วยเหลือคนอื่นก่อนตัวเองเหรอ เอ๊ะหรือว่าช่วยเหลือตัวเองก่อนคนอื่น จะต้องแบบให้ความสำคัญเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นเหรอ และข้อสุดท้ายนายจะต้องมีรอยยิ้มในการผจญภัย เมื่อรู้กฎทั้ง3ข้อแล้วจงปฏิญาณตนว่าจะเป็นแบบ ผู้จงรักภักดี ของอะไรเนี่ย Agent of the Brand of Smile The Brand of Smile ยินดีต้อนรับนายสู่ The Brand of Smile you are คุณเป็นหนึ่งในพวกของพวกเรา เนื้อสดเนื้อสดนี่แหละดีที่สุด อ๋อ นั่งอยู่ตรงนี้ไง สักวันหนึ่งเราอาจจะไม่ถูกกันนะนายกับฉันอ่ะ ควรพูดกันคนละบทบาทบางทีอาจจะเป็นที่ที่ฉันและเซนจามาจากที่ไหนก็ได้ อะไรก่อน อยู่ๆมาบอกว่าแบบ ไม่ถูกชะตากับเราตัดสินใจแล้วคุณจะมาเยี่ยมเราสักครั้งอะไรวะเนี่ย โอ้ยหน้าชิดแชท อะไรวะเนี่ยหยุดคุยกันเหรอ วางดาบนี้จงวางเหนือเตาไฟมันเป็นแค่ของตกแต่งเอ้า ไอเราก็นึกว่าจะได้ดาบเล่มนั้น บอสบัดเจ็ต อ้าวไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครอยู่เลยจริงดิ ไม่มีใครอยู่จริงวะ เราจะทำอะไรต่อจากนี้ เที่ยงเพิ่งจะเที่ยงเองให้ตายเถอะแต่พลังงานจนหมดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันต่อไปเราจะใช้พลังงานต่อไม่ได้ นี่วันที่16มันจะจบลงแค่นี้จริงๆดิ อลิส ก็ ว่ะเรายังไม่ได้ให้ของ นี่เลยเอาจริง เราต้องไปให้ของทุกคนละ มีดอกมีอะไรวะเนี่ย สองคนอลิสกับซึกิได้อยู่ที่ที่เดียวกันอลิสอยู่ตรงนี้โอ้ซึกิอยู่ตรงนี้ ไออาอยู่ตรงนี้ เราไปเอาของให้อลิสดีกว่า เหมือนอลิสจะไม่ชอบสีชมพูหรือว่าซึกิวะอลิสเนี่ยที่ไม่ ชอบสีชมพูอ่ะสวัสดีอลิสเรามีของมาให้ดอกทิวลิป คือ so cool thanks โอ้คืออลิสชอบดอกทิวลิปเอ้ ดีสกิเรามีของมาให้นั่นก็คือดอกไม้สีเหลืองยังไงล่ะ thank you เกโรลา เอาแค่นี้ เดี๋ยวเลอาอยู่ข้าง ขวา นี่ไงอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้เลอา เธอต้องชอบดอกนี้แน่ๆเลยเลอานี่แหละ แตง ก็คือเฉยเฉย เฉยๆได้ไงเลยอ่ะ เฉยๆเลยไงเดอานี่มันดอกสี ไวโอเลตเลยนะ อ๋อโอเครู้ละคือเลอาแบบไม่ชอบพวกที่เป็นผลไม้อ่ะ พวกที่เป็นผลไม้พวกผักทั้งหลายแล้วก็สัตว์ทั้งหลาย เลอาก็จะไม่ชอบ ชอบของที่มันแปรสภาพเสร็จแล้วเหรอเลอาไซรัปโอเคเดี๋ยวเจอเลยไซรัปเนี่ยเรามีเยอะ เฮ้ยนอนแล้วครับ Go sleep โอ้ ชิกิตาเกะ ชิตาเกะขายได้40 บาทว่ะ